กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาแต่เช้าพ่อพี่น้องเข้ามาตั้งแต่9โมงกว่าเนาะ9โมงปลายพี่น้อง มาที่ว่าน้องอาเนยตกเตียงหั่นแหละพี่น้อง ตกเตียงเด้อบ่แม่นตกบันไดเด้อ <laughs> ตกเตียงเนาะเตียงที่ว่านั่งกินซุ่มแซวหั่นแหละพี่น้อง อัน อาการของน้องก็ หมออยากให้นอนรอเบิ่งอาการหนึ่งคืนแต่ว่า นางดีขึ้นหลายแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้นอนหรือสิได้เมื่อเนาะ แต่แรกๆก็ว่าสิ ส่งโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง แต่ว่าอาการนางก็ปกติดีแบบ นางลิ้นแล้วแบบนี้นะแล้วก็กินข้าวกินน้ำกินนมได้ปกติ ยิ้มแย้มปกติเนาะ แล้วก็เลยแบบว่า พื้นที่อยู่สะหวันนะเขตแบบพื้นที่สีแดงนะพี่น้อง คนติดโควิดมีแบบว่าเสี่ยงหลายก่อนแบบในโรงหมอนะเฮาก็เลย เอามาคืนเอาไปคืน ฮะเอาน้ำสโลมไปคืนว่าซั่น แบบว่ามีการเสี่ยงหลายพี่น้องอยู่สะหวันนะเขตเฮาก็เลยแบบว่า บ่อยากขอไปเนาะหมอท่านหมอเพิ่นก็อันนี้เพิ่นก็เข้าใจเพราะว่า เพิ่นก็คันส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็บ่อยากให้ไปดอก แต่ว่าเฮาเผาอาการนั้นหลานสาวมานี่ก็ หลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็ เป็นบ่าย 3 4 โมงแลงเลยพี่น้อง ตีกลองแลงเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระวันศีลพี่น้องเอ้ย จังไดก็ผลบุญที่ทำเนาะก็ให้คุ้มครองหลานสาวให้ปลอดภัยพี่น้อง ให้สวงให้เศร้าให้จังไดแหละขึ้นมาจากทำบุญเนาะ แล่นมาจากวัดพี่น้องวัดก็บ่ได้ไกลกับเพื่อนเฮาพอปานใดเนาะแบบว่า ก็สิ บ่ไกลหั้นนะพี่น้องปิ่นหน้าใส่กันนั่นแหละแบบคันแม่นเอิ้นสุดเสียงก็แบบได้ยินเสียงกันหั้นนะพี่น้อง บ่ไกลกับเพื่อนเนาะ มันน้องตาลแล้วไปบอกแล้วก็แล่นเลยกำลังแบบว่ากินข้าวซุ่มแซวอยู่วัดพี่น้อง ไปบอกแล้วก็แล่นขึ้นมาแต่วัด น้องตาลเพิ่นก็แรกๆเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าตกเตียงหรือตกบันไดนะเพิ่นไปบอกว่าตกบันไดว่าซั่น
โอ้ยเฮ้ยหมูแดงไข่เด้อ
เฮาก็ตกใจอย่างแฮงพี่น้องเอ้ย แล่นขึ้นมาเบิ่งคิดว่าหัวแตกหัวแตนไห บัดขึ้นมาบัดบ่ได้ไหแต่ว่ามีอาการแบบอ้วกอะไรพี่น้องแบบอาเจียนออกมาแหละเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อ มีอาการอาเจียนออกมาแล้วเฮาก็เลยแบบ สนี่ก็รีบพามาหาหมอเนาะ แต่ตอนนี้นางก็นอนตื่นเรียบร้อยแล้วเบิ่งสิให้เบิ่งหน้านาง
สบายดีป่ะลุงลูกสบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงพ
สบายดีป่ะลุ งท่านอยากเมื่อแม่บู่พาเมื่อได้จ้ะ
น สบายดีแต่ว่าอยู่ เอางาม
อ้าวหนุกบ่เป็นซ้ำบัดนี้อ้าว ตายแล้ว
เอาผ้าปิดปากออกดู บ่มีภัยเนาะนี่เนาะมีแต่แบบคนกันเอง
น้อง
พอน้องอเนยมีแต่คนกันเองพี่น้องเอ้ย
เมื่อบ่หรืออยู่ลูก
นี่
ฮะ
เมื่อบ่
คือเงาเงาเมื่อบ่หรืออยู่
เบิ่งหน้าดู
เบิ่งหน้าแล้วลูกให้อ้ำเบิ่งหน้าดู
ให้ป้าลุงเบิ่งหน้าดู
มาลูกเบิ่งหน้าแล้วลูกกิน
เธอ จังไดก็ขอให้อาเนยภาวนาให้อาเนยนี่เด้อพี่น้องให้เศร้าไวๆเนาะ
สาธุ ให้สวงให้เศร้าปะลุงเอ้ยน้องเนยก็ตกใจจนสั่นตะถด
แม่น บุญคุ้มครองเนาะเฮ็ดจังไดแหละ
จนสิเป็นลมมื้อเช้านี่มาฮอดนี่ว่าแต่แตนทั้งขาเอาแตก
โอ้ย
จนสิเป็นลมอยู่ได้
ตกใจ
สั่นทั้งว่าเนาะแม่
ตกใจพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตกมกตกใจแล้ว
พี่น้องลูก
หลานสาวคอยหนายิ้มแย้มขึ้นเลยเด้นี่โอ้ยเบิ่งหน้าใกล้ๆไปเบิ่งหน้าใกล้ๆยิ้มยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานเด้อหากะตื่นนอนพี่น้องไปว่าเพิ่นก็ยังอารมณ์บ่ค่อยดีเนาะยังบ่ได้ลิ้นว่าซั่นซะ
ไม่ใช่อามดิ
ยังบ่ลิ้นดอกไสอำอยู่ไส
พอเนยเมื่อปลาแล้ว
ซี่ซี่พอเนยเด้ซะ <laughs> ไสพอเนยเด้ ดักมือเด้
บ่สลอยซื้อยา
ดักมือเด้
แก้อักเสบตามเสื้ออย่างนั้นนะ
ซื้อยาตันเสื้อนะ
มันยาก
เนยดักมือเด้ดักมือแล้ว
กินนั่นแหละ
ดักมือแล้ว ดักมือแล้ว
ยามตีอันยังกิน
หน้าตา พี่น้องเอ้ย พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าสิเศร้าเลยบ่นางหรือจังใดเนาะเฮาก็อันนี้ก็ยังบ่มั่นใจพี่น้องเอ้ยแต่ก็ขอให้บ่เป็นหยังเนาะให้เศร้าแล้วก็เศร้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ขอให้หายเลยบ่มีอาการแทรกซ้อนเนาะ
ปิดเครื่องไว้ก่อน
คือว่าแหละก็
มันเป็นยังไง
พระคุ้มครองคือว่าแหละเนาะพี่น้อง
ปิดเครื่องบ่
เด็กน้อยเป็นบ่คือผู้ใหญ่ได้เนาะ เทวดาหรือว่า แม่ธรณีเนาะปกปักรักษา สาธุให้เศร้าเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ
ให้สวงให้เศร้าได้ล่ะเด้อ อันนี้เดือนแห่งวันเกิดของนางพี่น้อง วันที่10เนี่ยก็เต็ม2 ปีเป๊ะเลย
กินน้ำปลาลุงดูลูก
เต็ม 2ปีเป๊ะแต่ว่าสิมีข่าวดีอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ
มันอยากกินนม
แว่ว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 แต่เฮาก็ยังบ่เฉลยเนาะ แต่ว่านางสิมีข่าวดีอยู่บ่จักแม่นางนี่แหละ ก็รอลุ้นรอส้มต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะแจ้งสินะ
แต่ว่าสิมีข่าวดี <laughs> อวดพี่น้องบ่จัก
บ่ได้เลยลูก
แม่นอันเนยปิ่นหน้ามาหาป้าลุงเด้อลูก เนย
น้องปลาลุงลูก
ตอนนี้กำลังว่าสิพานางเมื่อย่านฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แม่มึงปลาลุงดูพรจะตกบอกปลาลุงมาพรจะตกแล้ว
หน้างอหลังคอง
ภาษาลูกภาษา
จากมือและมุนมัดและ โอ้เห็นยังเห็นหน้ายังแบบนั้นน่ะ
EIO ปลาลุงมึงดู EIO ดู
อีลอย
ยังบ่ซื่นบ่บาน
บ่ซื่นบ่บ้านหากะตื่นนอน หากะซื่นนั่นตื่นนอนก็บ่ซื่นบ่บานปานใดพี่น้องเอ้ย
EIO ปลาลุงมึง EIO
EIO ด้วยลอย เพิ่นมักฟังเพลง EIO EIO นะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย
โดคันถือมีด
ขอให้หายไวๆเนาะ ตกใจแม่เพิ่นแฮงบ่มีเงินมีคำเนี่ย ง่วงนอนอีกหากะตื่นนอนบ่อิ่มบ่ หืม
อืม
หลานนอนบ่อิ่มบ่
ไปใส่ไปใส่
จากมื้อแล้ว
ไปใส่ ไปใส่เอายื่นใส่ยื่น
มากินแล้วแม่ลูกชิ้น
ยื่นแม่สิเอา
นี่คือเครื่องของพี่น้องถือมาให้น้องอาเนยนั่นแหละ ตอนนี้กำลังเตรียมสิเมื่อพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิได้นอน ห้องหมอพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้นอนแล้วก็บ่ได้นอนพี่น้องก็สิได้เมื่อบัดนี้เนาะ ไปเมื่อบัดนี้
ตุกนั่นนี่ก็มีนี่
เก็บเอาเอาเมื่อใส่น้ำมันเลย เอาใส่ถุงนั่นแหละ เมื่อกันบัดนี้ ตอนนี้กำลังสิเดินทางแล้วกำลังสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ขนมยังมีอยู่
เนยแน่มาดูล่ะ ยิ้มหวานเอ้ยยิ้มหวานอีก ฝนสิมาเลยเด้อว่าซั่น ป้าลุงฝนสิมาแล้วตอนนี้ ฝนสิมาแล้วเนาะ ป้าเฮาก็สิได้เมื่อกันแล้วบัดนี้ ไปเมื่อตอนนี้กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อกันพี่น้อง รถเฮาก็จอดไว้อยู่ในคอกรถเฮาก็ได้ เนย อันเนยสิขี่รถน้ำมันอาเมื่อบ่เนยฮะ เนยสิขี่รถน้ำอาเมื่อบ่เนยน่ะ
อาบ่บ่กี้บ่เมื่อบ้านสิ
ถ้าฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
ไปเลยขี่น้ำปะที่ไปขี่น้ำอา
ฝนสิตก สนีไปเอารถ <laughs> ใส่ผ้าปิดปากก่อนพี่น้องเอ้ย สนีกำลังไปเอารถตอนนี้พี่น้อง อันนี้รถน้องอาเนยพ่อเพิ่นกำลัง เตรียมของ กำลังสิเอารถเนาะตอนนี้สนีกำลังเอารถออกมาแล้ว อันนี้คือบ่อนจอดรถเนาะเฮ้อลมมาเลยสนีเอ้ย
คนกันสิมาพวก
ฝนก็สิมาพอฝนบัดนี้พี่น้องตอนนี้กำลังสิเมื่อเนาะตอนนี้เนาะลมก็มาพอลมฝนก็มาฝนกำลังสิเริ่มมาพี่น้องเอ้ย
แม่นเออเมื่อปะ
น้องอาเนยก็ขี่กับพ่อกับแม่แหละตอนนี้กำลังออกจากห้องหมอพี่น้อง กำลังสิเมื่อเนาะ ท้องฟ้าอันนี้เป็นเมืองในเมืองพี่น้องเอ้ยเป็น เมืองปากซองเนาะหรือว่าปากซองละหานา ฝนก็สิมาพอฝนเลยพี่น้อง ถือตกน้ำเป่าอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเนยสิเปียกว่าจักอุ้ยตายแล้ว
อันนี้ออกก่อนอันนี้เมื่อก่อน
อันเนยออกก่อนเมื่อกี้นี่ ข้าเขากับข้าไปเอาตุกน้ำเลยพี่น้องว่าจะไปซื้อน้ำมันเมื่อตัดหญ้า <laughs> ตุกน้ำตก
แล้วอย่าง
อุ้ยอุ้ยตกอีกแล้วโอ้ยบ่หอดไซดอกพี่น้องเอ้ยตุกน้ำตกอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยไปเรื่อยๆซะนี่ <laughs> น้ำทุกน้ำอุ้ย เปื้อนจนได้ ลมฝน ลมกำลังซอยๆมาพี่น้องเอ้ย ลมฝนกำลังมา ไป มีคนหัวควนเฮากับกระตุกเปื้อน ตอนนี้ก็ลมมาแล้ว
รถเขาอ่ะที่เขาขันตาพี่น้องเลย
ขี้ดินกับหัวขาตาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มื่นตาจนสิบ่ได้พี่น้อง
ได้ที่นี่ขันตา
โพดโพลมแห้ง โอ้ย ลมผัดขี้ดินกับหัวขาตาเบิด พี่น้องคลิปนี้ก็ส่งมาพักควรเด้อเฮาก็จะได้จบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี